วิชาอะไรกัน
เอานี้ ยาเขียนไหนเบ็ด มีขีด เนย
คำนำ คำนำ โดยส่วนมากแล้วก็คือ จะใช้ เป็นคำ คำที่เขียนไว้บนกระดานนี้เราจำไว้เลยเราจดไว้เลยก็ได้ บัดนี้จะได้บรรยายขยายความอะไรตรงนี้เราจะต้องใช้ทุกครั้งเวลาเขียน เขียนกระทู้ ข้อความจะแตกต่างกันบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าให้ได้ใจความ ให้ได้เนื้อความแบบนี้ ไปโครงสร้างอันที่สาม
ใครสีเหลือง
อาจารย์ครับ
สีเหลืองใคร
อาจารย์
ใครลืมสมุด
ปันปัน
ใช่ไหมสีอะไรสีเหลืองหรือเปล่า อ่า อร่อย
เขียน โอ้อะไร บ่ออกบ่ปัง อันขอไข่บ่เนี่ย ไหนขอไข่กระด้าน ก็เรียกว่าตัวอย่าง
วันนี้เรื่องญาณสามนะตามในกระดานเลย สามอย่างมีอะไรบ้างมีสัจจญาณอ่ะวะส่งนะโอเค แม่ มามามา มาเรียบร้อยโอเค อ่ะเลือกเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยไปนั่งที่ โอเค อ่ะญาณสามอย่างมีข้อหนึ่งสัจจญาณความรู้แจ้งในอริยสัจสี่ ก็คือรู้ว่าสิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งไหนคือหนทางดับทุกข์ข้อที่สองกิจญาณก็คือรู้ในสิ่งที่ต้องทำเช่นเกิดทุกข์ขึ้นก็รู้ว่าต้องแก้ไข นะแล้วก็ข้อที่สามกตญาณเนี่ยก็คือรู้ว่าสิ่งที่ทำไปในข้อสองเนี่ยสำเร็จแล้ว อ่าเช่นรู้ว่าทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วหรือว่าสมุทัยเนี่ยก็คือสภาพที่เราจะต้องละทิ้งอ่าสามข้อวันนี้เรื่องเดียว อ่าเร่งมือจดเลย
มีกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดที่ยังไรชั้นเอก ไปไหนหมด เออชั้นเอก อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนชั้นเอกครับเออกำลังมาพอดีนะครับ อ่านะซ้อม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เข้ามาก็ไม่ต้องมาคุยกันเยอะนะครับ นั่งดีๆนั่งตรงๆนะนั่งตรงๆอุตส่าห์แบ่งช่องไว้ให้ออกจากช่องได้นะห้ามออกจากช่องนะครับ ไม่ออกจากช่องนะ วางช้อนวางช้อน วางช้อน วางช้อนก่อนเออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับช้อน พอเราจับช้อนปุ๊บนี่น้ำลายเราจะไหลออกมาใช่ไหมเอออยากซิมเลยจับช้อนอะไรอย่างเงี้ยปะ บางคนซิมไปแล้วก็มี ซิมไปสามคำเลยก็มีเห็นปะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อน เอานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยลูกนั่งเลยตั้งแถวใหม่เลยก็ได้ เออเข้ามาให้มันตรงๆข้างหน้าเขาดิ เอออย่ามาอีกคนนึง หมดหรือยัง ยังไม่หมดเนาะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับ อาทิตย์หน้าเราก็เรียนปกตินะ เออจะเป็นห่วงเลยเป็นห่วงการเขียนกระทู้เนี่ย เพราะนักเรียนเขียนช้า ชั้นตรีนี่ไม่ห่วงหรอกเพราะว่าชั้นตรี ไม่ห่วงไม่ต้องห่วงกว่าเพื่อนใช่ไหมชั้นตรีไม่เคยเขียนเนาะ แต่มันไม่เยอะนะฮะ ชั้นโทกับชั้นเอกนี่ บางคนยังไม่ได้มาซ้อมเขียนเลยก็มีอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวจะหาเวลาซ้อมเขียนอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าอย่างชั้นเอกนี่มีเสร็จอยู่แค่สองสามคน สี่สิบคน จะส่งแค่สองสามคนไม่ได้ นะครับมันต้องได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ให้ส่งได้สามสิบคน แต่ว่าอาจารย์เนี่ยต้องให้ส่งได้ส่งทุกคนนะครับต้องเสร็จทุกคน ชั้นโทเหมือนกันชั้นตรีเหมือนกันนะครับ ต้องให้เสร็จทุกคน ห้ามตกนะครับ บางคนนี่มาสมัคร